เดี๋ยวตกลงไปลูกเอาหมีลงไปทำไม
เอาหมีลงไปแล้ว
เฮ้ยมึงลงขึ้นไม่ได้นะ
มันหิวน้ำหรือเปล่าน่ะ
เออ
ดูมันก่อน
กูช่วยมึงไม่ได้นะ
เออ
หมี
มันหิวน้ำ
ตรงนั้นมันลึกนะลูก
มันหิวน้ำ นี่มันลงไปได้ไงอ่ะ
มันเก่งจะตายหมาอย่าไปตรงนั้นมันลึก
มันขึ้นได้ไหมท่าเนี้ย
มันลึกนะลูกอ้าว อ้าว กูว่าเดี๋ยวตกไปในหลุมนั่นน่ะ
มันไม่รู้ว่ามัน
มันมีหลุมหมีขึ้นมา
ไม่มีหลุมอย่างนะ
หลุม
ร้อนมันคุณมา
หมีขึ้นมาลูกของนั้นพอแล้วเดี๋ยวตรงนั้นมันมีหลุม
มันอาบน้ำมัน
เดินเข้าไปข้างหน้าอีกมันมีหลุม
ว่ายน้ำเป็นอยู่วะ
พ่ออย่าเหวี่ยงใส่มัน
เออขึ้นมาลูก
ฉลาดอยู่